สวัสดีค่ะ พบกับ CHIM Channel นะคะ อี พี นี้นะคะต่อจาก อี พี ที่แล้วค่ะ อี พี นี้จะพูดถึงในเรื่องที่ว่าเราจัดงานแต่งที่ไหนเป็นอะไรยังไงนะคะ ซึ่งเราอะเป็นคนชอบที่แบบชอบธรรมชาติเลยไม่ได้เลือกจัดในโรงแรม ไปจัดที่ Little tree Cafe ค่ะ หรือว่า Little tree Wedding เราก็ต้องไปคุยกับที่ Little tree นะคะ เพราะช่วงแบบใกล้ๆประมาณก่อนล่วงหน้าสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปคุยไปแบบดูสถานที่ไปดูรายละเอียดว่าจะจัดอะไรยังไงตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้องนะคะน้องเออเราอะคุยกับน้องลูกแก้วนะคะ ก็ให้คำแนะนำดีมากนะคะ คือเราอะก็ทำ draft ไปด้วย ก็คือทำเป็น PowerPoint ว่าแบบจะแบบงานจะออกมารูปแบบอะไรประมาณไหน ซึ่งธีมงานของเราอะเป็นสีเขียวใช่ไหม แล้วก็เราอะอยากได้เป็นแบบดอกไม้สีขาว เราก็จะแบบ reference ใส่เขาไปเลย คือใส่ใน PowerPoint แปะไปเลยอะค่ะว่าแบบขอเป็นแบบดอกไม้สีขาว แล้วก็ก๊อปรูปมาแปะค่ะว่าดอกไม้เป็นแบบดอกไม้ประมาณนี้นะ โทนนี้โทนนี้อะไรอย่างเงี้ย ดอกอันไหนที่เราไม่เอาเราก็เราก็แจ้งเขาเลยนะคะ ว่าแบบอันเนี้ยเราอะขอเราไม่เอานะอะไรเงี้ย ไม่คือจริงๆชื่อดอกไม้ก็ไม่ได้รู้หรอก ก็แค่เขียนไปแล้วก็แปะไว้ใน PowerPoint ส่วนพวกแบบเออดีไซน์เวที เวทีก็คือ backdrop นะคะ คือมันจะมีด้วยกันอยู่ น่าจะสี่จุด สี่ห้าจุดนะคะ มี backdrop เอ่อที่เป็นส่วนของพิธีการอันเนี้ยอยากได้แบบไหน แล้วก็นั่นแหละค่ะ ส่งให้เขาไปว่าอยากได้แบบนี้นะ ก็ได้ตามมาที่เห็นนะคะ ก็สวยงามเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรที่แบบตกแต่งเยอะจนแบบรกค่ะ backdrop บนเวทีอันเนี้ยหานานมากว่าแบบอยากได้ยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่งานเก่าๆอะค่ะ เขาจะใช้เป็นคือพื้นหลังอะมันเป็นฉากไม้ แต่ทีเนี้ยก็ต้องมันก็ต้องแบบมันก็ต้องมีอะไรเด่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นแบบเป็นผ้า แต่เราอะไม่อยากได้ผ้า ส่งรูปไปให้เขาดูนะคะ แต่แบบเป็นรูปที่แบบทำเอง ก็สร้างทำใน PowerPoint อะค่ะ ก็เขียนเป็นแบบชิมแอนนะไปให้เขา แล้วก็ตัดดอกไม้เอามาแปะด้านข้างอะไรเงี้ย ก็บอกเขาว่าแบบขอเป็นแบบดอกไม้สีขาวใบไม้สีเขียว ซึ่งพอของจริงคือสวย สวยกว่าที่แบบจินตนาการในหัวไว้ backdrop เอ่อหน้างานอันเนี้ยก็คือเขาก็มีให้เลือกสองแบบเป็น backdrop ไม้หรือว่าจะเอา backdrop สีขาว ซึ่งเราอะมีบนเวทีมันเป็นไม้แล้ว เราก็เลยเลือกเป็น backdrop สีขาวแทนนะคะ ซึ่งก็อยากได้แบบเรียบๆไม่ต้องแบบแบบเยอะแบบดอกไม้แน่นเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นแบบมีชื่อชื่อสองคนด้านข้าง แล้วก็อีกมุมนึงเป็นแบบดอกไม้นิดนึง ให้มันแบบ balance กันนิดนึง ซึ่งอันนี้ก็ backdrop เล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะ ส่วนตรงโซนรดน้ำสังข์อันเนี้ยก็อันนี้ก็คิดอยู่ก็ช่วยกันคิดแหละค่ะ ช่วยกันกับคุณเจ้าบ่าวนะคะ ว่าจะออกมาแบบประมาณไหน ก็เป็นสีขาว ฉากหลังเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีแบบชื่อ มีชื่อมีวันที่ แล้วก็มีแบบเป็นแบบเป็นสัญลักษณ์ใบไม้อะไรอย่างเงี้ย เป็นวาดรูปอะค่ะ แล้วก็ส่วนดอกไม้ ดอกไม้ก็คือจัดข้างบน ข้างบน สองมุม ก็คือขอเขาว่าเป็นขาว ดอกไม้สีขาว ใบไม้เขียวเหมือนเดิม ข้างล่าง ส่วนพุ่มข้างล่างก็คือตามตามกันนะคะ โต๊ะก็คือขอเป็นสีขาว ของจริงก็เออสวย ประทับใจ แล้วก็คือเขาก็ตกแต่งเพิ่มให้นะคะ ตกแต่งตรงที่แบบโซนที่มีให้แขกนั่งรอรดน้ำสังข์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เขาก็จะมีแบบมีเป็นแบบริบบิ้นโบผูกให้ แล้วก็มีใบไม้ แล้วก็ตรงทางเดินก็คือใส่ดอกไม้เพิ่มให้ ส่วนตรงเก้าอี้ของบ่าวสาวก็คือเขียนเป็นแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่ม เพราะว่าเราอะตัดบางส่วนออก อย่างคือเราอะตัดพวกแบบพิธีสงฆ์ เอ่อ กับพิธีแห่ขันหมากออก เพราะว่าสถานที่อยู่นครปฐมไง ไม่อยากให้แบบแขกมาเช้าจนเกินไปอะ งานเราอะก็เลยเริ่ม เริ่มตอนแปดโมงครึ่ง พิธีสู่ขอก็คือมีแบบพานมาวางเรียงกันเรียบร้อยแล้ว คือตัด ตัดความที่แบบต้องทุกคนต้องมาตื่นเช้าอะไรเงี้ย แล้วจะเหนื่อยกัน ส่วนมาที่ตรงสถานที่นะคะ ก่อนหน้านี้มันจะเป็น เป็นแบบเป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะ ก็จะขึ้น ก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้ ซึ่งเราก็ตอนแรกก็ทำไปว่าแบบจะจัดยังไงดีนะอะไรเงี้ย สุดท้ายก็คือดีไซน์ออกมาเป็นแบบสองแถว เป็นโต๊ะยาวติดกันไปเลยนะคะ ก็คือเป็นแขกของแบบเจ้าบ่าวแถวหนึ่งแถวยาว แล้วก็แขกเจ้าสาวแถวหนึ่งยาวๆค่ะ แล้วก็มีเขียนบอกไว้ว่าโต๊ะไหนเป็นแบบฝั่งเจ้าบ่าวเป็นฝั่งเจ้าสาวอะไรนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าดอกไม้อะขอเป็นสีขาว ส่วนทางเดินนะคะ แล้วก็หา reference มาเหมือนกันว่าอยากได้แบบไหน ก็ส่งรูปให้เขาไปนะคะ ก็เขาก็ทำออกมาให้น่ารักค่ะ เขาเพิ่มเทียนมาให้เรา เห็นแล้วก็แบบ อืม มันก็ดูแบบ ดูแบบครบขึ้น ดูสวยงามนะคะ ส่วนโต๊ะลง ลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีกล่องใส่ซอง แล้วก็มีพวกแบบดอกไม้วางพอกรุบกริบนะคะ ส่วนรูป อ่า รูปนะคะ รูปจากสตูดิโออะ แล้วก็เอาไปอัดนะคะ ที่ร้านจักรวาลนะคะ เป็นอัดรูปใหญ่นะคะ ไปห้ารูปไปวางไว้ที่งาน นี่คือไฟล์ไม่แตกเลย คือรูปจาก Photo ดับเบิลยู พี นะคะ สตูดิโอที่เราไปถ่ายมานะคะ ซึ่งวันนั้นน่ะแต่งหน้า เราแต่งหน้าลุคเดียวนะคะ ก็คือเป็นลุคโทนชมพูค่ะ ก็ส่ง reference ให้การดูนะ เสร็จแล้วพอทรงผมก็คือเป็นทรงผมมวยต่ำนะคะ แล้วทีเนี้ยพอ รดน้ำสังข์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ติดเวล ซึ่งเวลเป็นเวลที่มาพร้อมชุดนะคะ จากร้านเทมส์มีเวลให้ เวลอะค่ะ สามารถเลือกระดับความยาวได้นะคะ ว่าจะแบบให้ยาวมากยาวน้อย คือชุดเราอะมันมีแบบมันมีข้างหลังที่มันยาวแล้ว เราก็เลยเลือกเวลที่แบบไม่ยาวมาก ส่วนคนที่ติดให้เป็นพี่สะใภ้ค่ะ ค่ะ ก็มาช่วยติดเวลให้เสียบข้างหลังให้ ขอขอกิบดำจากช่างทำผมไว้ แล้วก็มาเสียบปุ๊บ เรียบร้อย ส่วนหน้าก็คือไม่ได้เปลี่ยน นอกจากว่าเปลี่ยนสีลิป ก็คือให้กลายเป็นจากที่แบบสีซอฟๆละมุนละมุนกลายเป็นแบบสีส้ม ก็คือใช้ของ ที ซี อี นะคะ สี Active Lady คือป้ายไปเลย คือป้ายไปเยอะมาก คือหน้าก็จะแบบดูแบบเป็นอีกลุคหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ งานแต่งของเรา แล้วก็เราก็จะมีตอนท้ายนะคะ ที่แบบพอเราขึ้นเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีเต้นปิดท้าย ซึ่งอันเนี้ยเราไม่แน่ใจ เราไม่กล้าใส่เสียงนะคะ ก็คือใส่เป็นแบบคลิปวิดีโอให้ดูกันนะคะ จริงๆถ้าเกิดใส่เสียงมันก็คงได้อรรถรสมากกว่านี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูใน ไอ จี กันนะคะ หรือไม่ก็ Facebook ไปดูกันได้ รับประทานมื้อเที่ยงเป็นบุฟเฟ่อาหารอร่อย คืออร่อยทุกเมนูเลย ของหวานก็อร่อย น้ำก็อร่อย สถานที่ดี ดีทุกอย่าง ทุกอย่างลงตัวมาก ถ้าใครสนใจจัดงานแต่งในสวนในแบบสไตล์เรานะคะ หรือว่าอาจจะดูเป็น reference ไปก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปประยุกต์เอานะคะแบบอันไหนน่ารักอันไหนดีอะไรเงี้ย เอาไปประยุกต์กันได้นะคะ ซึ่งงบของเราคือรวมทั้งหมดนะคะ รวม รวมพวกแบบถ่ายในสตูดิโอ รวมแบบค่าชุด ค่าสถานที่ ค่าของชำร่วย ค่าการแต่งงาน ค่าต่างๆ คือไม่รวม ไม่รวมค่าแหวนนะ ตัดค่าแหวนออกไป แต่ค่าใช้จ่ายอะอยู่ที่ สามแสน บาทนะคะ แขก เก้าสิบ คน ก็เราว่ามันโอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจัดที่แบบขนาดแบบไม่ใหญ่มาก แล้วก็แบบน่ารักอบอุ่น เป็น เป็นกันเองค่ะ ก็คือเจอหน้าก็คือแบบก็รู้จักกันหมดอะค่ะ ก็ แล้วก็มันก็นอกสถานที่บรรยากาศมันก็ดีอะไรทุกอย่างดีหมดเลย คือเราอะชอบ ชอบมากจริงๆ รีวิวงานแต่งงานก็ประมาณนี้ละกันนะคะ คือใครมีอะไรสงสัยอะค่ะ ก็ถาม ถามมาได้นะคะ ใน YouTube หรือว่าจะแบบ direct มาใน ไอ จี ก็ได้ค่ะ เอ่อ พวกแบบรายละเอียดต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ว่ากันอีกทีค่ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง CHIM Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ